สวัสดีครับผมครับวันนี้นะครับทัสไทยบ้านนะครับจะพาทุกท่านนะครับ มา ทำน้ำซาวข้าวนะครับประโยชน์จากน้ำซาวข้าวนะครับ ซึ่งเหมาะ กับพืชผลทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับต้นไม้ไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำง่ายๆครับผมไปกันเลยครับ ประโยชน์และวิธีนะครับการทำน้ำซาวข้าวนะครับ ผม ใช้รดต้นไม้แล้วก็ พืชผักสวนครัวไม้ผลนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็ต้องเตรียมนะครับข้าวสวยนะครับ เราจะเตรียมใส่แก้วนะครับหนึ่งแก้ว และก็น้ำเปล่านะครับหนึ่งแก้วนะครับหลังจากเราเตรียมข้าวสวยแล้ว เราก็นำน้ำเปล่านะครับเทลงไปนะครับ เทลงไปเสร็จแล้วเราก็ใช้ส้อมนะครับ คนคนคนนะครับ คนให้ข้าวมันแตกตัวนะครับผมแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวมันก็ จะคนยากนะครับผม เราก็เลยใช้ข้าวสวยนะครับ ในการทำน้ำซาวข้าวนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ พอผ่านไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นะครับ เราก็ ทำการนะครับกรองเอาน้ำซาวข้าวนะครับ ด้วยอุปกรณ์นะครับกรองน้ำนะครับ กรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ สำหรับกรองเอาน้ำเสร็จแล้วนะครับ ข้าวนะครับเราก็สามารถนะครับเอาไป ใช้เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้นะครับผมแล้วก็น้ำซาวข้าวเราก็ จะเทลงไปนะครับ ใส่โคนต้นไม้นะครับหรือไม้ดอกไม้ประดับของเรานะครับเราก็จะเทลงไปนะครับใส่โคนต้นนะครับ ครับ สำหรับน้ำซาวข้าวประโยชน์ของน้ำซาวข้าวนะครับ ก็จะทำให้นะครับ ต้นไม้ เร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ครับ ให้ดอกออกผลนะครับ เนื่องจากน้ำซาวข้าวนะครับ จะอุดมไปด้วยวิตามินรวมและสารอาหารหลากชนิดนะครับ นี่คือประโยชน์ของน้ำซาวข้าว